สวัสดีค่ะ ตอนนี้เก๋อยู่บ้านสวนนะคะ จะมาถ่ายบ้านสวนให้ดูนะคะว่า1 เดือนผ่านไปมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง ก็ได้มาตัดหญ้า ตามทางเดินนะคะ ต้นไม้กำลังงอกงามเลยค่ะ ส่วนตรงนั้นจะเป็น ต้นมะพร้าวนะคะ แล้วก็ต้นมะม่วงหิมพานต์ค่ะ เราปลูกกล้วยไว้เป็นพี่เลี้ยง ของต้นไม้นะคะ เป็นพี่เลี้ยงของ ต้นไม้เล็กค่ะ ต้นไม้เล็กๆเขาก็จะกินน้ำกับต้นกล้วย ก็ได้ตัดหญ้ารอบๆนะคะ รอบๆที่บริเวณที่ปลูกต้นไม้ไว้ ต้นไม้สัก2 ปีค่ะ สูงลิ่วเลย ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ตะแกรง เพื่อไม่ให้คนมุดเข้ามาข้างในได้ หรือว่า หมาเข้ามาได้ค่ะ ทำรอบๆที่6 ไร่เลยนะคะ ต้นไม้สักใหญ่มาก 2 ปีสูง 3 เมตร ต้นยางนานะคะ ต้นยางนา ต้นยางนาก็สูง 2 เมตรนะคะ ต้นมะขามป้อมนะคะ ต้นมะขามป้อมก็สูง 2 เมตร แล้วตัดกิ่งออกนะคะ กิ่งที่มันแตกออกมา เพื่อไม่ให้เขา แตกกิ่งออกมาให้มันลำต้นเขาโต ก็ให้ลำต้นเขาสูงแล้วก็โต ตรงนี้จะเป็นซุ้มต้นไม้นะคะ ถ้าต้นไม้ตรงนี้โต ตรงนี้จะสวยมาก เป็นซุ้มต้นไม้ ต้นพยุงค่ะ ต้นพยุงก็สูงแล้วนะคะ สูงเกือบ2 เมตร 2 เมตรกว่าแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินดู รอบๆนะคะ ตรงนี้คือต้นไม้ที่ปลูกไว้2 ปีแล้ว ตรงนี้คือบ่อเลี้ยงปลานะคะ ก็จะมีศาลากลางน้ำ ปลาก็เป็นปลาธรรมชาตินะคะ เอาปลาปล่อยบ้างค่ะ ปลานิล ปลาช่อน ที่เอามาปล่อย น้ำก็แห้งลงมานิดนึง แต่เดือนเมษา ที่ว่าหน้าแล้ง แต่ก็ยังมีน้ำอยู่นะคะ เดี๋ยวจะพาเดินรอบๆที่6 ไร่นะคะ ต้นไม้กำลังงามเลยค่ะ เราตัดหญ้านะคะ ส่วนที่หญ้าที่เราตัดแล้วก็เอามาคลุมดิน คลุมโคนต้นไม้ไม่ให้ หญ้ามันขึ้นมาอีก ที่ปลูกนี่คือไม้ป่านะคะ พยุงยางนา ไม้สัก มะขามป้อม ไม้แดง ไม้ประดู่ที่ปลูกไว้รอบๆ อีกสัก3 ปีต้นไม้นี่โตนี่จะสวยมาก ตรงนี้จะเป็นทางเดินเป็นซุ้มต้นไม้เลย มารอบนี้ก็ได้มาปลูกต้นกล้วย กับ ต้นลีลาวดีรอบๆบ่อ เดี๋ยวจะพาเดินดูรอบๆนะคะ ปลูกต้นไม้ปลูกไม้ป่า ไว้เพื่ออนาคตลูกหลานค่ะ เราคงไม่ได้ใช้หรอก แต่ถ้ามันโตมาลูกหลานเราก็จะได้ ตัดไปขายได้ ถ้าไม่ขายก็อนุรักษ์ไว้ เป็นสวนป่า สวนต้นเล็กๆนี่เพิ่งปลูกเมื่อวานนะคะ เมื่อวานก็ได้ลงต้นไม้ไป400 กว่าต้น ปลูกแซมต้นไม้ที่มันตายไป ตรงนี้ที่รอบๆตรงนี้มัน แห้งเพราะว่ามันไกลน้ำ ก็เลย ไม่ค่อยโตเท่ากับ ที่ใกล้ๆบ่อ นี่คือโพนนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่รู้จักก็คือโพนค่ะ ลูกชายมาด้วยเลยถามว่าแม่เขาปลูกต้นไม้ไว้ทำไมในโคนดิน ทำไมเขาเอาดินไปปั้นไว้แล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ เราก็เลยบอกว่าโคนดินที่ไหนนั่นคือโพน เด็กรุ่นใหม่เด็กกรุงเทพค่ะไม่รู้จักโพน ถ้าเด็กรุ่นเก่าๆเด็กบ้านนอกต่างจังหวัดก็จะรู้จักโพนแต่เด็กในกรุงเทพที่เขาเกิดในกรุงเทพเลยเขาไม่เคยสัมผัสต่างจังหวัดไม่เคยสัมผัสธรรมชาติอย่างนี้ แม้แต่โพนยังไม่รู้จักเลยก็เลยอธิบายให้ฟังว่านี่คือโพน ก็เลยเอามาเล่าให้ฟังด้วยค่ะเผื่อใครที่ยังไม่รู้จัก ส่วนแปลงนาที่คนอื่นเขายังไม่ได้เอาโพนออกนะคะ ยังมีรอบๆอยู่ เขายังอนุรักษ์ไว้เป็นธรรมชาติ ตรงนี้ต้นไม้ก็จะห่างค่ะนี่ก็ต้นขี้เหล็กนะคะ ต้นขี้เหล็กปลูกไว้2 ปีแล้วแต่ไม่ค่อยโต เหมือนกับ เขาไก่น้ำ ต้นยางนา2 ปีแล้ว ยังไม่โตเลย ส่วนที่ใกล้น้ำก็เจริญเติบโตเร็วนี่ไม้สักค่ะปลูกเมื่อวานนี่นะคะ ไม้สักได้ซื้อมาต้นนี้ต้น5 บาทค่ะแต่ก็โตนะ5 บาท ก็โตมาก5 บาท ตามหลักเขาขาย10 บาท ถือว่ายังไม่ถึงฤดูปลูกต้นไม้ต้นไม้ก็เลยถูก นี่คือไม้แดงนะคะไม้แดง นี่ก็ไผ่กิมซุงปลูกไว้ ที่รอบๆ6 ไร่ก็ใส่ตะข่ายหมดนะคะ ตะข่ายทำรั้วทำลวดหนามแล้วก็ใส่ตะข่าย อีกรอบหนึ่ง มองไปก็จะเห็นบ้านอยู่ไกลๆ ถ้าใครชอบธรรมชาตินะคะอยู่ตรงนี้โอ้มีความสุข หายใจได้เต็มปอด ส่วนในร่อง ตรงนี้ก็คือของไส้ไก่นะคะทำรอบที่นานะคะ ทำรอบที่6 ไร่ค่ะ ก็จะมีผักบุ้งนาเต็มเลยค่ะ ต้นยางนา2 ปีแล้ว ตรงนี้เพิ่งปลูกเมื่อวานค่ะ ปลูกซ่อมแซมสวนที่ตายไป ตอนที่ปลูกอ่ะยังไม่มีรั้ววัวก็เข้ามาเหยียบ ธรรมชาติสดชื่นมากค่ะ มาอยู่ที่สวนนี้ไม่อยากกลับกรุงเทพเลย นี่ก็ต้นสักนะคะงามเลยค่ะ ส่วนตรงนี้ต้นเล็กๆเนี่ยเพิ่งปลูกนะคะ ปลูกเมื่อวานกับลูกชาย ที่เก๋ทำตอนแรกเก๋ทำโคกหนองนานะคะโคกหนองนา เป็นที่นาแล้วก็ขุดดินเอามา ขุดดินมา จากบ่อมาถมที่จะปลูกบ้าน แล้วก็ปลูกต้นไม้ แล้วก็ได้ทำนาด้วย ส่วนที่ตรงกลางเอาไว้ทำนาได้ด้วย ต้นสักต้นนี้ใบใหญ่มาก ต้นสักถ้าเขางอก ยอดออกมาข้างๆนะคะ เราก็ให้ เด็ดทิ้งเลยนะคะเพื่อให้ลำต้นเขา เรียวแล้วก็สูง นี่ก็เพิ่งปลูกค่ะ ปลูกไว้2 ปีแล้วค่ะตายหมด เมื่อวานมาปลูกใหม่ ต้นยางนาก็เหมือนกันนะคะ ถ้าเขาแตกยอดอย่างนี้ ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ ลำต้นเขาก็จะสูงเรียว อย่างนี้เด็ดทิ้งเลยนะคะ เด็ดทิ้ง ลำต้นเขาก็จะสูง ต้นสักสูงริ้วเลย นี่คือต้นแคนานะคะ แคนาก็2 ปีแล้วค่ะ แคนานั้นก็จะมีกิ่งก้านเยอะ ต้องตัดออก เพื่อให้ลำต้นเขาโตแล้วก็สูง เนี่ยกิ่งอย่างนี้นะคะ พอสักหน่อยเราก็ต้องตัดออก กล้วยก็ ใกล้จะสุกแล้ว แต่เสียดายคงไม่ได้กิน จะกลับกรุงเทพวันนี้แล้ว นี่คือดอกกระเจียวนะคะ ต้นดอกกระเจียวค่ะ ต้นดอกกระเจียวนะคะ เขาเกิดเองนะคะ พอดีถมดินค่ะ ดินแดงๆอย่างเงี้ย มันจะมี เหมือนกับเชื้อดอกกระเจียวมาด้วย ก็จะเกิดเอง อันนี้คือต้นมะกอกค่ะ ต้นมะกอกก็โตแล้ว กินทั้งยอดได้ไว้ใส่ส้มตำได้ด้วย อันนี้มะนาวนะคะ มะนาวแป้น เพิ่งปลูกเมื่อวานค่ะ มะนาวแป้น ซื้อมาต้นละ100 บาท โตมากเลย แล้วก็ขนุนค่ะ นี่ก็ผักเม็กนะคะ เม็กปลูกไว้2 ปีแล้ว แต่ก็ยังไม่โต มะม่วงมีลูกเดียวด้วย มะม่วงปลูกไว้2 ปีแล้วลูกใหญ่มาก นี่คือมะพร้าวนะคะมะพร้าวกะทินะคะที่ปลูกไว้เยอะอยู่ค่ะแต่ ตายหมดเพราะเราไม่ได้อยู่ ดูแลเขาอันนี้มะนาวค่ะเป็นสวนมะนาวปลูกอยู่ใกล้ๆบ่อ แค่นา แล้วก็ มะม่วงหาวมะนาวโห นี่คือใบยะนางแดงนะคะใบยะนางแดง ต้มกินน้ำใบยะนางแดง กำลังงามเลย ธรรมชาติสดชื่นมาก ก็ขอจบคลิปวิดีโอไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะที่เข้ามารับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ